วิหนูน้อย เฮ้ยหนู จะออกไปข้างนอกทำไมล่ะ เข้ามาในบ้านดิ
Nope.
เดี๋ยวแม่ก็ตีหรอก เข้าไป เข้าไป อุ้ย เอาจะปิดประตูทำไมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษอุ้ยอุ้ยน้องน้องน้องขอโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจแม่เขาจะมาตีกูไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยนั่นไงสวัสดีเจ๊ตามหาลูกเธอเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีกูจริงด้วยอีเหี้ยอีเหี้ยมันตีกูมันตามมาหรือเปล่า โอ้มันตามมาจริงด้วยโอ้มันจะมาตบหัวกูละ มันจะมาตบหัวกูละไอ้นี่ อีกี้มาทำอะไร
Nope.
อีกี้มันคือใคร อีกี้เนี่ยอย่านะอีกี้ อีกี้อย่า อย่านะอีกี้อย่านะ อย่านะอีดอกกูวิ่งละ กูวิ่งละอีดอก อ่ะสวัสดีครับนี่ก็คือการเอาชีวิตรอด EP ที่ 3 แล้วนะครับ อ่ะและ EP นี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้าง ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อ่ะก็ดูๆไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็มีอะไรทำกันเองแหละ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจาก การเก็บพวกผักพวกนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยแต่ว่าข้าวโพดแต่มันมีสิทธิ์ drop น้อยมากเลยนะเนี่ย
Nope.
มัน drop แค่เมล็ดอ่ะ อันนี้ก็คือมันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรา craft เรือกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปสำรวจทะเลกันนะฮะ ไม่ใช่สำรวจทะเลดิ มันต้องพูดว่าไปสำรวจ map แถวๆนี้นะฮะแต่ว่าเรายังไม่ไปสำรวจทะเลนะเพราะว่ามันอันตรายเกินไป เฮ้ยตรงนี้มีสุนัขจิ้งจอกด้วย โอ้ย
Nope.
โอ้ย โอ้ยตายละ ตรงนี้มีไบโอมใหม่ ตรงนี้มันคือไบโอม ที่มันมีหมู่บ้านชาวประมงนี่ อุ้ยตรงนี้มีมะพร้าว อุ้ยเราจะเก็บมะพร้าวยังไงอ่ะ ต้องตัดต้นมันเหรอ เฮ้ยเราเอื้อมไม่ถึงอ่ะเราเตี้ยกันไป อ่ะต้องตัดต้นมันหรือเปล่า อุ้ยนี่ไงมันร่วงละ ร่วงไปไหนแล้วอ่ะนี่ไง อุ้ยมะพร้าว มะพร้าวขอดูหน่อย สามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถกินได้นะครับแล้วก็สามารถปลูกในพื้นดินได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้อุ้ยตรงนี้อุ้ยตรงนี้มีหอยมีหอยมีหอย หอยตัวนี้เนี่ยมันจะมีไข่มุกนี่ ถ้าเราเอาไปใส่น้ำแล้วมันก็จะอ้าปากนะครับ บางอันมันก็จะมีไข่มุกนะ บางอันมันก็จะมีอย่างอื่นแทนนะครับอย่างเช่นปูอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราลงทะเลกันบ้างดีกว่าโอ้โหตรงนี้มีหอยเยอะมาก อุ้ยแล้วก็มีปลาบิน อุ้ยปลาบิน อุ้ยว่ายน้ำเร็วมาก อุ้ยตรงนี้มีปลากระลัง เดี๋ยวเราเก็บปลากระลังตรงนี้กลับบ้านกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปครับ เบ็ดตกปลานะครับ แล้วก็หอยด้วย เดี๋ยวเราจะเอาหอยเนี่ยไปแช่น้ำในบ้านของเรานะฮะ เอาไปแช่น้ำใกล้ๆบ้านของเรานะแล้วก็เก็บปะการังพวกเนี้ยกลับบ้านให้หมดเลยอุ้ยตรงนี้ อันนี้คืออะไรอะ รังนกเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนู้นกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
Nope.
โหตรงหน้าอีกละ อะไรอ่ะ อุ้ยล่วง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  เอาล่วงซะงั้น โอ้หมู่บ้าน แล้วทำไมหมู่บ้านมันต้องชอบมาโผล่ตรงหน้าต่อตาด้วย ปกติมันต้องโผล่มาก่อนดิ โอ้ตรงนี้อันนี้คือครอบครัวเขาเหรอ วิครอบครัว วินี่ไงไอเด็กนี่ไงที่มัน ตอนนั้นคือมันโดนปูดิบหำอะ ตลกมาก อุ้ยพระอาทิตย์ตรงนี้สวยมาก อุ้ยอุ้ยไอ้นกนี่อุ้ยไอ้นกนี่มันขโมยปลาอยู่นะ จะไปไหนไอ้ขี้ขโมย
Nope.
นี่ไงมันขโมยปลาจริงด้วย เดี๋ยวเราเก็บปลาตรงนี้ไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะฮะ ของฟรีก็เก็บดีจะรออะไรล่ะ แล้วก็ไอ้ที่ตักปลาตรงนี้ก็เก็บไปให้หมดเลย โอ้ตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมาก เก็บเรียบครับเก็บเรียบ
Nope.
ตรงนี้เหลืออยู่ แล้วก็ที่ตักปลาตรงนี้ก็เก็บกลับบ้านนะฮะ เพื่อเราจะเอาไปตักปลาที่บ้านนะครับ เก็บไปให้หมด อุ้ยพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านมาทำไม มาทำอะไร
Nope.
เราไม่ได้ขโมยของนะเราไม่แค่ขโมยของ ไม่มีพิรุธเราไม่มีพิรุธใครมีพิรุธ ไม่มีเลย เฮ้ยเขาอันนี้คือบ้านพ่อใหญ่บ้านเหรอ
Nope.
ขอดูหน่อยดิ อันนี้คือบ้านพ่อใหญ่เนาะ โอ้สูงมากบ้านพ่อใหญ่ เอาแล้วไม่มีของอะไรให้ขโมยหน่อยเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ยเอาพ่อใหญ่ไปไหนแล้วพ่อใหญ่ อันนี้ก็คือบ้านของสาวบ้าน อุ้ยอันนี้เขาอยู่3 คน อุ้ยเดี๋ยวนะไอ้นกนี่เฮ้ยมันจะมาขโมยของ
Nope.
เฮ้ยไอ้นี่ ขี้ขโมยมาก แล้วอันนี้ก็คือรูปปั้นนะฮะ รูปปั้นนั่นแหละ แค่รูปปั้น เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันดีกว่า หรืออันนี้ก็มีบ้านของเขา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีของให้ขโมยไหม
Nope.
จะขโมยของอย่างเดียวเลย ตรงนี้ไม่มีอ่ะ ข้างล่างมีไหมวะ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรให้ขโมยเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Nope.
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น อ้าวเดี๋ยวดิพ่อใหญ่
Nope.
พ่อใหญ่ซื้อเดี๋ยวซื้ออันนี้กับพ่อใหญ่ก่อน อุ้ยแต่แล้วทำไมท้องฟ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อุ้ย อุ้ยแล้วทำไมท้องฟ้ามันเปรปวนอย่างนั้นอ่ะ
Nope.
อุ้ยจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย บอสจะเกิดหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหฟ้าผ่าฟ้าผ่าอุ้ยพายุเข้าทุกคนพายุเข้า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยโอ้โหน่ากลัวมาก เฮ้ยบอสจะมาหรือเปล่า เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เฮ้ยเฮ้ยอาจหรือมันอาจจะเหมือนแบบเหมือนกับพายุทะเลทรายหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนอยู่นะ บอสจะโผล่ออกมาหรือเปล่า อุ้ยแล้วทำไมไอ้ตัวนกนี้มัน มาซ่อนอยู่ตรงเนี้ย ขอแจะหน่อยดิขอแจะหน่อยขอแจะหน่อย อ่ะบินไปละ อุ้ยตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มีอีกตัว ขอแจะหน่อย ขอแจะหน่อย เฮ้ยติดบั๊กก่อหรือว่ามันมานั่งอยู่ตรงนี้ โอ้มันมาหลบฝนไอ้นี่อุ้ย ไอ้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขอหลบฝนด้วย ขอหลบด้วย เฮ้ยเราจะเปิดประตูทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมพ่อใหญ่ใส่ชุดเกาะอกเอาชุดเมียมาใส่เหรอพ่อใหญ่ เปิดหน้าต่างดิจะได้รู้ว่าข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้น
Nope.
เปิดหน้าต่างเอาเปิดตรงนี้ก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีนก มีนกนกมันจะหลบฝนน่ะ อย่าเข้ามานะไอ้นกเหี้ย เข้ามาเดี๋ยวมันขโมยของอีก โอ้ข้างนอก โอ้โหฟ้าผ่า
Nope.
อุ้ยแต่อลังการอยู่นะ ฝนตกอลังการมาก เฮ้ยบ้านนี้เขาทำอะไรกัน โอ้ครอบครัวนี้ อาจจะเราออกมาข้างนอกตรงนี้กันดีกว่า จะได้รู้ว่าข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นอุ้ยหนูน้อย เฮ้ยหนู จะออกไปข้างนอกทำไมล่ะ เข้ามาในบ้านดิ
Nope.
เดี๋ยวแม่ก็ตีหรอก เข้าไป เข้าไป อุ้ย เอาจะปิดประตูทำไมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษอุ้ยอุ้ยน้องน้องน้องขอโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจขอโทษเมื่อกี้เผลอตีเด็ก
Nope.
อุ้ยแม่เขาจะมาตีกูไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยนั่นไงสวัสดีเจ๊ตามหาลูกเธอเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีกูจริงด้วยอีเหี้ยอีเหี้ยมันตีกูอีเหี้ย เดี๋ยวนะเจ๊เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตามมาไหมนั่นน่ะ เฮ้ยมันตามมาหรือเปล่า โอ้มันตามมาจริงด้วยโอ้มันจะมาตบหัวกูละ มันจะมาตบหัวกูละไอ้นี่ อีกี้มาทำอะไร
Nope.
อีกี้มันคือใคร อีกี้เนี่ยอย่านะอีกี้ อีกี้อย่า อย่านะอีกี้อย่านะ อย่านะอีดอกกูวิ่งละ กูวิ่งละอีดอก อีกี้อย่า อย่านะอีกี้ โอ้ยตรงโอ้สายลุงตรงนั้นสวยมาก เอาอีกี้ไปไหนละ
Nope.
โอ้อีกี้ จะตบกูไหมนั่นอ่ะเขาไม่ตบหัวกูละ อ่ะโชคดีไปกู เมื่อกี้เผลอไปตบหัวลูกเขาอะแม่เขาก็เลยจะมาตบหน้ากูแทน อุ้ยแรดอุ้ย biome ตรงนี้มีแรดด้วย เฮ้ยแต่เราก็ไม่เคยเห็นแรดตรง biome ของเรานะ แต่ตรงบริเวณบ้านเราอ่ะมันไม่มีแรดเลยนี่ อันนี้คือ biome ต้นสนนะฮะ แต่ตรงบ้านเรามันไม่มีแรดเลยนี่ ก็งงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้กันนิดนึงดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราขี่เรือไปเลยแล้วกัน เพื่อความสะดวกไม่ใช่สะดวกหรอกขี้เกียจเดิน ขี่เรือไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะอ้อมไปตรงนู้นนะฮะอันนี้ก็คือไบโอมเดิมนี่ เดี๋ยวเราอ้อมไปตรงนู้นแล้วกัน อ้อมเกาะไปนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างล่างข้างล่างอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วไงกูโดนแล้วไงอุ้ยแมงกะพรุนอุ้ยแมงกะพรุน อุ้ยแมงกะพรุนอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อน แมงกะพรุนอยู่ข้างล่างโอ้นั่นไงแมงกะพรุน อุ้ยทำไงดีอ่ะอุ้ยแต่ไอ้นกนี่มันก็จะขโมยของอย่างเดียวเลยแฮะ ไอ้นี่ อ๋อแล้วทำไมปลามันอยู่ในบกได้วะ เดี๋ยวฆ่าแมงกะพรุนก่อน อ่ะจิ้ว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  ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ระวังไอ้นกนี่ขโมยของด้วย ไอ้นกนี่มันก็จะขโมยของอย่างเดียวเลยไอ้นกนี่ อะไรเนี่ยขโมยของอีกแล้วเหรอ มันเมื่อกี้มันขโมยอะไรเราไปวะ อุ้ยแล้วก็แมงกะพรุนมัน drop ไอ้นี้ให้เราด้วยนะฮะ item ให้เราด้วย อ่ะเดี๋ยวเราออกสำรวจกันต่อนะฮะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน เดี๋ยวมีอะไรมาซวบข้างหลังอีก จะได้ดูแบบ360องศาแบบ จะได้มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรมาหลอยหลังเรา อ่ะเดี๋ยวเราออกไปสำรวจ ตรงนั้นละกันนะฮะ เดี๋ยวอ้อมไปตรงนู้นละกัน ไปที่บ้านเลยนะฮะ เราออกสำรวจตรงนี้นิดนึงแล้วก็กลับบ้านเลยนะฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อน อุ้ย โอ้ตัวใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยอยากจับมันอะอุ้ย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 อยากกัดกูดิอุ้ยอยากกัดกูดิอุ้ยไอ้เหี้ยอยากกัดกู เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปรับมุมกล้องก่อน อุ้ยอุ้ยเอามาติดบั๊กก่อน เอาก็เสร็จโจรเดี๋ยวไอ้นี่ เออตายไปซะ เอาแล้วไม่ drop อะไรให้เราหน่อยเหรอ อ๋อหรือว่ามัน ล่วงไปข้างล่าง เอาทำไมมันไม่ drop อะไรให้เราเลยล่ะ อ่ะเอาลองลงไปข้างล่างดิ เอาไหนอ่ะ คือปลาฉลามมันจะ drop เขี้ยวของมันใช่ไหม เอาแล้วทำไมตัวนี้มันไม่มีวะ ปลาฉลามตัวนี้เนี่ยมันอาจจะติด bug นะครับมันก็เลยไม่ drop เขี้ยวให้เรา น่าจะใช่นะครับเพราะว่ามันไม่ drop เลยอะเนี่ยไม่เห็นเลย อ่ะช่างมันเถอะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นบกกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บเรือก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันนะฮะ
Nope.
ถึงบ้านแล้วนะครับ อุ้ยแล้วเสียงอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหค้างคาวค้างคาวอย่านะ อุ้ยแต่ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ตกดินตอนนี้คือสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดขวดตรงนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจดหมายตัวนี้เนี่ยมันเขียนว่าอะไรนะฮะ แล้วมันเขียนว่า ข่าวสารจากโลกมินิ เริ่มกลับมาร้อนแล้ว ใช่ไหมอากาศนะ
Nope.
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเงิน มันแปลว่าอะไรวะ มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ คือผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยว่ามันแปลว่าอะไร
Nope.
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ